สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ทุกคน อ่า ตอนนี้เราอยู่กันกับ Harvest Town นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ เมื่อเราเล่นมาจนถึงวันที่เจ็ดของเดือนนะทุกคนนะวันที่เจ็ดนะครับ ทุกๆวันที่เจ็ดนะ คือถ้าถึงวันที่หกเนี่ย ก็จะมีลุงจอห์นเกย์นะครับเขาก็จะมาเรียกเรานะทุกคนนะเออเขาก็จะมายืนเรียกเราอยู่หน้าบ้านนะครับ ว่าอย่าลืมนะเออ มีกิจกรรมนะ อืม ให้ไปเจอกันที่ชายหาดของวันที่เจ็ดด้วยนะครับ อย่าลืมเอาของขวัญไปด้วยนะเขาก็จะบอกประมาณนี้นะครับ ก็คือช่วงบ่ายนะทุกคนนะเลยเที่ยงนะครับเออแล้วก็ไปที่ชายหาดนะแต่อย่าลืมทำงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่าเวลามันจะ skip นะทุกคนนะอืมมันจะกลายเป็นมืดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทำงานให้เสร็จแล้วนะครับ ค่อยไปนะ แต่ต้องไปให้ทันนะครับ เออ ไปไม่ทันก็ <laughs> งานจบก่อนนะ เออ นี่ครับ เราก็ warp ไปที่ Ancient Mine นะครับ นี่ใกล้สุดที่ผมมีละ ผมไม่มี warp ทะเลนะ ผม bug อยู่นะทุกคนนะ อืม นี่ครับ ตรงนี้มีสัตว์ประหลาดนะ อ่า เสร็จแล้วพอเราลงมานะครับ นี่ครับ ก็จะตัดฉากนะทุกคน ตัดฉากเข้ามาในเอ่อ map ที่ไม่มีเวลานะ อืม ใครอยากจะตกปลาแบบกลัวไม่มีเวลาก็มาตกในช่วงนี้นะทุกคนนะ เออ นี่ครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะ ก็จะตกปลาได้นะ ปกตินะครับ เออ แต่ว่า ห้ามออกจากแมปนี้แล้วนะทุกคนนะ พอมาแล้วนะครับ ก็ไล่คุยกับทุกคนครับ ทุกคนครับ เออ เพื่อเสริมสร้างสมรรถอ่าความสัมพันธ์นะทุกคนนะ เสริมสร้างความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ อ่า ไอ้นี่ด้วยนะครับ กิจกรรมด้วยนะทุกคนนะ นี่ครับ แต่ถ้าคุยกับลุงจอนเนี่ย คือการเริ่มงานนะทุกคนนะ เออ อย่าเพิ่งเริ่มงานถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็ ยังไม่ต้องคุยนะครับ นี่ครับทำ quest ไปนะครับ แล้วก็ ให้ของไปนะครับ นี่เป็นกิจกรรมนะครับ ที่ชาวเมืองทุกคนนะจะมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ เออ ก็จะสบายมากเลยนะ เรามาที่นี่นี่คือเราสามารถ ปั๊มหัวใจ เอ็น พี ซี ได้เพียบเลยนะทุกคนนะ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือก I'm ready นะครับ Let's start the party นะทุกคนนะ นี่ครับ อ่า เราไม่อ่านแล้วนะ นี่ครับ ข้างหลัง เอ้ย ตอนนี้มีอ่าตัวตุ่นมาสมทบแล้วนะทุกคนนะ จากเวอร์ชันเดิมที่มีแต่กับป่ากับกบนะ ตอนนี้มีตุ่นมาสมทบแล้วครับทุกคน อืม นี่ครับ ขี้เมามาช้าเหมือนเดิมหรือเปล่า ฮะ นี่ไง พ่อผมยังไม่มานะครับ แล้วค่อยๆเดินมานะครับ <laughs> ฉากเดิมเลยนะ ฉากเดิม นี่เป็นงานเหมือนงานปีใหม่นะครับ ของของเกมนี้นะ แล้วก็มาแลกของขวัญกันนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเล่นเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เลือกของขวัญนะเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก่อนอื่นเราต้องเอาของขวัญไปใส่ก่อนถูกไหม นี่ครับเราก็ มาคลิกที่ตรงกลางตรงนี้นะ แล้วก็เลือกที่จะเอาของขวัญใส่ครับ ผมจะเอาเป็นไข่นี่แหละทุกคน เพราะว่าถ้าใครได้ก็อย่างน้อยก็บวกห้านะครับ อืม นี่ครับ ง่ายๆเลยนะ เราเน้นแต่ไข่อย่างเดียวเลยนะ เออ ไม่คิดจะทำอย่างอื่นเลย เอาละครับ ได้เวลาเลือกกล่องของขวัญแล้วนะครับ แล้วก็จะสุ่มนะว่าเราจะได้เต้นกับใครนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่ากล่องของขวัญจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ในเวอร์ชั่นนี้นะ อ่ะ นี่ครับ อ่า ก็จะมีของที่เป็นของชอบอ่ะ ของเวอร์ชั่นเก่านะ ถ้าเราเลือกของอันไหนก็จะได้เต้นกับคนที่เป็นเจ้าของของที่เขาชอบอะนะ แต่ว่า เอ่อ ในเวอร์ชันใหม่นี่ ของที่ชอบมันเปลี่ยนไปนะครับ ทุกคนครับ เออ มันก็จะมีคนแบบ mark ไว้ว่าเลือกอันไหนได้อันนั้นนะ อืม แต่ที่แนะนำคือโคมไฟสีฟ้าตัวนี้ครับ เพราะว่าเราหาจากอย่างอื่นไม่ได้ มันซื้อไม่ได้นะทุกคนนะ เออ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเอาโคมไฟนะครับ แบบนี้ครับ เออ เต้นกับใครไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเอาของไปจีบเอานะทุกคนนะ นี่ครับ ดูครับว่าเราจะได้เต้นกับใครนะครับ พามพามพามเต้นกับลูลูเหมือนเดิมเลยนะทุกคนนะ เอ้ย แต่คราวนี้น้องผีเสื้อไม่อยู่ครับ เออ น้องผีเสื้อหายไปละ อืม ทำไมน้องผีเสื้อไม่มากิจกรรมทั้งทั้งที่โดนปลดล็อกมาแล้ว เออ ดูครับทุกคน <laughs> เฮ้ย บิวแฮงค์ได้เต้นกับ เอ่อ คูเมว่ะทุกคน เออ เอาละครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ลูลูโลเปสก็จะเพิ่มหัวใจขึ้นนะ แต่ว่าตอนนี้ลูลูโลเปสของผมหัวใจเต็มแล้วนะทุกคนนะ เออ ก็เลยไม่มีประโยชน์เลยนะ อืม เรียบร้อยครับ ก็จบกิจกรรมเราก็จะโดนวาร์ปกลับมาที่บ้านเนาะ นี่เรียบร้อยครับ ก็เป็นเที่ยงคืนเลยนะ ทุกคนอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะ ทุกๆวันที่เจ็ดของเดือนนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีกิจกรรมอันนี้อยู่นะ อย่างน้อยสุดเราก็จะได้ตัวนี้มาครับ โคมไฟสีฟ้านะทุกคนนะ ที่เอามาประดับบ้านได้นะครับ เนี่ย ผมไม่เคยได้ เอ่อ บางครั้งก็มี บางครั้งก็ไม่มีด้วยนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นต้องเซฟก่อนเริ่มกิจกรรมครับ เออ ถ้าใครอยากได้นะ อืม ถ้าแบบว่า พอมันไม่มีเราจะได้ reset ได้ไง ถ้าเรา save ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาจัดสวยทีหลังนะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ